คือก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาเลี้ยงวัว ผมก็มาทำเกษตรธรรมดานะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่า ด้วยเหตุผลส่วนตัวคือผมไม่ชอบเรื่องของการซื้อขายสัตว์นะครับ ผมไม่ชอบแม้แต่การฆ่าปลากินนะครับ แต่ทีนี้ ผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่า พ่อตายได้งัวมาตัวหนึ่งตัวสีดำนะครับ ตัวโคตัวดาวนะครับ แล้ว ทีนี้แกจะขายนะครับ แกจะขาย แต่ผมเนี่ยผมเนื่องจากว่าผมกำลังทำแปลงเกษตร ผมต้องการขี้งัวนะครับ ผมก็เลยไม่อยากให้ขายนะครับ ก็เลยไปคุยขอแม่ไว้ว่าอย่าให้พ่อขาย ผมอยากได้ขี้งัว ทีนี้ไอตัวไอดาวน่ะ มันมีเชื้อ FMD นะครับ เป็นเชื้อโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ มันก็เลยทำให้สุขภาพมันเนี่ย ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็คือมันออกแดดไม่ได้ครับ ออกแดดกินหญ้าร้อนๆไม่ได้นะครับ มันสู้แดดไม่ได้นะครับ มันก็เลยเลี้ยงยาก พอเลี้ยงยากผู้เฒ่าก็เลยอยากขายนะครับ เพราะขี้เกียจมานั่งดู นะครับ ผมก็เลยรับอาสาเลี้ยงนะครับ แล้วทีนี้เลี้ยงก็ มันมีคิวครับ มันมีคิวงัวตัวนี้มันเป็นงัวคิวนะครับ ผมก็เลยขอซื้อคิวทั้งหมดเลย เพราะว่า ไม่มีใครอยากเลี้ยงครับงัวมันมีปัญหานะครับเขาก็ไม่อยากเลี้ยงแล้วตัวมันเล็กด้วยนะครับ พองัวตัวเล็กเขาก็ไม่อยากเลี้ยงเขาอยากเลี้ยงตัวพวก ฮินดูบราซิลนะครับ ตัวงัวตัวใหญ่ๆโครงใหญ่ๆนะครับงัวไทยเขาไม่อยากเลี้ยง ผมก็เลยขอซื้อคิวเขานะครับ ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านขอซื้อคิวเขามาทั้งหมดเลย รวมๆแล้วก็เสียเงินไป 8,000 ครับ ได้คิวมาได้งัวมานะครับ แต่ว่าเป็นงัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็มาเลี้ยงก็เลี้ยงยากนะครับ เลี้ยงเหนื่อยมากครับ แต่ก็ คือเลี้ยงเอาขี้ครับ เรื่องของเรื่องเอาขี้งัวไปใส่นานะครับ ทีนี้ นะครับ ก็เลยผสมไปเรื่อยๆครับพ่อตาตอนแรกแกอยากขายนะครับพอไม่ขายแล้วแกก็เลยหาเรื่องผสมงัวไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะเอาลูกไปขายนะครับ แต่ลูกเนี่ยเกิดมาเนี่ยตัวเมียหมดเลยครับ ผมก็เลยคุยกับแม่ว่าไม่ต้องขายหรอก นะครับ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไหนๆก็มาทางสายงัวแล้ว แล้วก็ พื้นที่ในการทำเกษตรเยอะมากครับ ถ้าซื้อปุ๋ยนี่มันไม่คุ้มหรอกครับ สุดท้ายก็ต้องใช้งัวอยู่ดี แล้วก็ ผมดูแล้วงัวตัวหนึ่งก็ให้ขี้ได้ไม่เยอะครับ สองตัวก็ได้ขี้วันก็ครึ่งปี๊บเองนะครับ เฮ้ ทีนี้มันก็เลยต้องใช้งัวเยอะนะครับ ทีนี้ งัว5ตัวเนี่ยได้ขี้3 เดือนเดือนหนึ่งได้ขี้ตันหนึ่งครับ ทีนี้เราต้องการขี้งัวไร่หนึ่งประมาณ3 ตันนะครับ ถ้าทำปุ๋ยหมักนะครับ เพราะนั้นผมมีที่เยอะครับ ประมาณ60 ไร่ก็ต้องใช้ขี้งัวเยอะเพราะนั้น ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็ต้องเลี้ยงงัวเป็น10 10ตัวครับ ก็เลยผสมนะครับผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้ผมก็เลือกพันธุ์ที่ผมชอบนะครับมันสวยนะครับผมก็เลยเลือกบราหมันนะครับผมไม่ได้ดูเรื่องของตลาดเรื่องอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามผสมบราหมันไปเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้ได้5ตัวครับได้ตัวเมีย5ตัวนะครับ ตอนนี้ลูกที่เกิดมาทั้งหมดนะครับ ทั้งคอกนะครับตั้งแต่ดาวถึงตัวโพทองนะครับผู้พี่สุดนะครับก็เป็น ลูกตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับไม่มีลูกตัวผู้ นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ขายนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยลูกตัวผู้เขาจะไม่เอาไว้ในคอกนะครับเขาจะขายออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ พอโตขึ้นมาครับพอโตขึ้นมามันจะมาผสมกับ พี่น้องของมันเองนะครับจะทำให้ สายเลือดเนี่ยจะเป็นสายเลือดด้อยนะครับ มันจะมีปัญหานะครับพิการมั่งหรือ เป็นหน้าด่างหางดอกมั่งอะไรประมาณนี้ครับเชื้อไม่ดีบ้างไม่สมบูรณ์บ้างครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่นิยมที่จะเอางัวญาติพี่น้องในเครือของ มันเองนะครับมาไว้ในคอกเดียวกันนะครับคือ หย่านมเมื่อไหร่ปั๊บนี่เขาจะขายออกนะครับซึ่งผมเองก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ ไม่นั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการ เพาะสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ทยอยเอางัวบราหมันเลือดร้อยมาใส่นะครับเพราะว่า ถ้าซื้องัวพ่อพันธุ์บราหมันเลือดร้อยมานี่ตัวหนึ่งก็ เป็นแสนนะครับเป็นล้านเลยครับบางตัว นะครับขี้หมูขี้หมาลูกมันเกิดในไทยนี่ก็150,000นะครับ มันไม่ไหวนะครับ นี่ผมลงทุนมาแค่ 8,000 เองผมได้5ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาขอซื้อ50,000นะครับ 50,000ก็ยังลังเลอยู่ครับเพราะว่ามันสวย นะครับ ก็คงจะไม่ขายครับเดี๋ยวไว้เป็นพันก่อนนะครับ ส่วนไอ้ตัว โพทองกับลูกของมันนะครับ โพทองกับลูกของมันตัวแดงครับตัวแดงนะครับกับลูกของมันเนี่ย มีคนมาขอซื้ออยู่ที่ 85,000นะครับคู่นึงเลย นะครับผมก็ยังไม่ขายเหมือนกันนะครับ ก็ราคาดีอยู่ครับลงทุน 8,000 ได้ 85,000 ถือว่าดีนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดา คือถ้างัวตอนนี้ราคามันดีครับถ้างัวราคาตกผมก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะผมลงทุนไปแค่ 8,000 เอง นะครับแล้วก็เลี้ยงเองอะไรเองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ซื้อพันธุ์หญ้าอะไรก็ไม่เกิน 1,500 ครับแล้วก็มาขยายพันธุ์เองนะครับตอนนี้ก็มีหญ้าอยู่2 ไร่ครึ่งนะครับมีทั้งลูซี่กินนี่นะครับ จักรพรรดิ นะครับแล้วก็หญ้าธรรมชาติก็มีหญ้าขนนะครับหญ้าเยอะแยะเลยครับซึ่ง มันเหลือเฟือครับกับงัวแต่กับงัว10 ตัวนะครับตอนนี้ผมมี5เอง นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของหญ้านะครับยังไงก็เหลือ นะครับ เฮ้ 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 นะครับไม่ต้องตีนะครับ ออกเสียงอย่างเดียวมันรู้นะครับ ถ้าไม่รู้ค่อยตีค่อยลงไม้ <laughs> โอเคนะครับนี่ก็คือประวัตินะครับ ว่าทำไมผมถึงมาเลี้ยงวัวนะครับ แต่ถามว่าตอนแรกผมขายวัวตัวแรกนะครับ ผมมาตอนแรกผมมีวัว ฮินดูบราซิลอยู่ตัวนึงครับเป็นงัวตัวผู้นะครับ เกิดจากแม่ งัวก่อนหน้านี้ของแม่ยายนะครับ ก็เอาไว้ไม่ได้เหมือนกันครับ ก็เลยตัดสินใจขายตัวนั้นผมก็เลี้ยงอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ตอนขายตอนแรกนี่ผมร้องไห้เลยนะครับ เพราะ ผมสงสารมันนะครับ คือขายไปนี่ กลัวว่าเขาจะขายแล้วก็เอาไปฆ่านะครับ เอาไปฆ่า ก็เลยสงสารมันนะครับ ก็เราไม่เคยทำนะครับ ไม่เคยทำอาชีพนี้นะครับ ก็ร้องไห้ไปพักหนึ่งครับ แล้วก็ คืองัวถ้าไม่ ได้ความสมบูรณ์จริง ถ้าไม่โตจริง ๆ อายุไม่ได้จริงๆนี่เขาไม่ฆ่านะครับ เขาจะเอาไปเลี้ยงนะครับ อย่างงัวตัวเมียเนี่ย โอกาสน้อยมากนะครับ ที่เขาจะเอาไปฆ่าเป็นเนื้อนะครับ ส่วนใหญ่นี่เขาจะซื้อไปทำแม่พันธุ์นะครับ ถ้ามันมีปัญหาจริงๆแบบว่า มดลูกไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ เขาถึงจะเอาเป็นเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย งัวตัวแม่ส่วนใหญ่นี่ซื้อไปนี่ยังไงมันก็ยังอยู่ครับ ผมถึงไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ส่วนงัวตัวลูกนี่ผมก็ขายเป็น ตัวเล็กๆอย่างนี้ครับ ตัวเล็กอย่างนี้ครับ พอหย่านมปุ๊บก็ ขายนะครับ ให้เขาไปเลี้ยงต่อนะครับ นี่ครับคือข้อมูลประวัติโดยรวมที่ผม เหตุว่าทำไมผมถึงมาเลี้ยงวัวนะครับ คือ เลี้ยงวัวเพื่อต้องการขี้งัวไปทำปุ๋ยนั่นเองนะครับ แต่ว่า จับผิดจับผูกลายเป็นงัวฝูงไปแล้วนะครับ แล้วก็ ดูมูลค่าของงัวที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ ไม่ต่ำกว่า 150,000แล้วครับ ไม่ต่ำกว่า 150,000หรือ 200,000แล้ว นะครับเลี้ยงเล่นๆ3 ปีครับ ได้เงินเก็บ 200,000 กว่าบาทนะครับ ทำงานบริษัท10 ปียังไม่มีเงินเก็บถึง 200,000เลยนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ นี่มาเลี้ยงวัว3 ปีครับ3 ปีนี่เฉพาะ ตัวนี้บวกกับตัวนี้นะครับเขามาซื้อ 85,000นะครับ นี่ดูแล้วกัน นะครับ นี่ถ้ามี10 ตัวนี่จะขนาดไหนนะครับ ปีหน้า8 ตัวแน่นอนครับ อีก6 เดือนนะครับ จะเพิ่มเป็น8 ตัวแน่นอนเลย นะครับ ยิ่งเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก นะครับ นี่ครับ วิถีคนเลี้ยงวัวครับ วิถีคนเลี้ยงวัว วิถีเกษตรนะครับ วันนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับใกล้เที่ยงแล้วใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวผมจะเอาวัวเข้าร่มแล้วก็ ไปพักนะครับแล้วให้วัวนอนนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มอิ่มแล้วครับ มีอยู่ตัวเดียวครับ ตัวแดงนะครับ ที่มันพยายามหย่านมลูกอยู่นะครับ มันก็เลยยังกินหญ้าไม่อิ่มเท่าไหร่นะครับเพราะลูกมันกวน นะครับส่วนตัวอื่นนี่ดูแนวแล้วน่าจะอิ่มกันหมดแล้วนะครับ แต่ท้องฝั่งด้านขวานะครับเป็นท้องน้ำนะครับ ซึ่งดูแล้วมันยังเดี๋ยวมันคงหิวน้ำนะครับเพราะตอนนี้ ท้องยังไม่มีน้ำนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นกระเพาะด้านซ้ายเนี่ยเป็นกระเพาะหญ้านะครับ แต่ละตัวนี่ เต็มพุงหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็ควรจะเอางัวเข้าร่มแล้วก็ให้มันนอนนะครับแล้วผมก็จะไปดูเรื่องของข้าวนะครับ ตากข้าวต่อนะครับ วันนี้สปอนเซอร์มาช่วยนะครับเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยมีผู้ช่วยนะครับไม่นั้นผมก็คงต้องเลี้ยงวัวตากข้าว คนเดียวครับ โอเคครับนั้นเดี๋ยว เจอกันอีกรอบนะครับ โอ้ ฟ้าลง ฟ้าลงฟ้าลงฟ้าลง